ช่อง Sanonoi Story ขอนำเสนอนิทานเรื่อง ลูกพลัด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวเศรษฐีอยู่ครอบครัวหนึ่ง โดยชายเศรษฐีผู้นี้มีเมียถึงสองคน เมียทั้งสองนั้นเต็มใจที่จะอยู่ด้วยกัน โดยที่จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันใดๆทั้งนั้น เมียใหญ่มีนามว่าจำปี ส่วนเมียเล็กมีนามว่าลำดวน แต่แล้ววันหนึ่ง ชายเศรษฐีนั้นก็ได้เรียกเมียมาพบ พูดคุยเรื่องสมบัติ และเขานั้นก็ได้พูดว่า เอาละ เราทั้งสามคนก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานหลายปีแล้ว ถึงเวลาแล้วที่พวกเธอควรจะมีลูกให้แก่ข้า ข้าต้องการลูกชายเป็นพิเศษ หากใครมีบุตรชายให้แก่ข้าได้ ข้าจะแบ่งสมบัติของข้าให้เยอะกว่า เมื่อจำปีและลำดวนได้ยินแล้ว ก็ทำให้พวกเธอนั้นตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะต่างคนก็ต่างอยากจะได้สมบัติเหมือนกัน จนเวลาผ่านไป พวกเธอทั้งสองคนนั้นก็ได้ตั้งท้องพร้อมกัน และอีกไม่นานพวกเธอก็จะคลอด และบ่าวไพร่ก็ได้เรียกหมอตำแยมาถึงสองคน แต่ในขณะนั้น นายเศรษฐีที่เป็นสามีของทั้งสองก็ไม่อยู่ เพราะมีธุระต้องไปต่างเมือง และแล้วในที่สุด จำปีและลำดวนก็ได้คลอดลูกน้อยออกมาพร้อมกัน ปรากฏว่า จำปีเธอได้บุตรชาย ส่วนลำดวนเธอได้บุตรสาว และเมื่อเป็นเช่นนั้น ลำดวนเธอก็ได้ให้บ่าวของเธอนั้น ได้มาดูว่าจำปีเธอได้ลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิง ลำดวนจึงได้เอ่ยขึ้นกับบ่าวไพร่ว่า เอ็งไปดูหน่อยสิ ว่านางจำปีได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย บ่าวไปดูมาแล้วเจ้าค่ะ แม่หญิงจำปีมีบุตรชายเจ้าค่ะ เมื่อลำดวนได้ยินเช่นนั้น ก็ทำให้เธอนั้นคิดแผนการร้าย หากเธอไม่ได้บุตรชายก็ต้องไม่มีใครได้สมบัติจากท่านเศรษฐี ถ้าอย่างนั้น เอ็งก็ไปแอบเอาลูกของนางจำปี แล้วไปปล่อยไว้ที่ไหนก็ได้ แต่อย่าให้นางจำปีหาเจอโดยเด็ดขาด ทำอย่างนั้นมันจะดีหรือเจ้าคะแม่หญิง หากท่านชายรู้เข้า พวกบ่าวจะถูกทำโทษเป็นแน่นะเจ้าคะ ลำดวนได้บังคับขู่เข็นให้บ่าวของเธอนั้นนำลูกของจำปีไปทิ้งให้ได้ และเมื่อบ่าวได้ยินเช่นนั้น ก็คงไม่มีทางเลือก จึงต้องทำตามที่ลำดวนสั่ง จนตกดึกเป็นเวลาที่นางจำปีกำลังนอนหลับพักผ่อน เพราะร่างกายของเธอนั้นยังไม่แข็งแรง และลูกน้อยของเธอก็อยู่ข้างๆด้วย แต่แล้วจู่ๆบ่าวของนางลำดวนก็ได้เดินย่องๆเข้ามาอย่างช้าๆ โดยที่ไม่ให้จำปีได้ยินเสียง แล้วค่อยๆอุ้มลูกน้อยของจำปีเบาๆ จากนั้นก็ค่อยๆย่องออกมา แล้วก็เดินเข้าไปในป่าทันที ส่วนนางจำปีนั้นก็กำลังหลับไหลโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า ลูกน้อยของตนได้ถูกขโมยไปแล้ว โดยที่บ่าวของนางลำดวนนั้น ได้นำลูกของจำปีมาทิ้งไว้ที่ข้างริมธาร โดยเป็นทางผ่านของช้าง เธอจึงตัดสินใจทิ้งไว้ตรงนั้น แล้วเดินกลับไปที่เรือนทันที แต่แล้วในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีของเด็กชายน้อยคนนี้ จู่ๆมีชายแก่คนหนึ่ง เดินผ่านมาเห็น เพราะเขาได้ยินเสียงคร่ำครวญของเด็กน้อย ที่กำลังร้องลั่น เขาจึงเดินตามเสียงมาเรื่อยๆ แล้วก็พบกับเจ้าเด็กชายน้อยคนหนึ่ง ถูกปล่อยวางอยู่ข้างลำธาร
ใครกันนะ จิตใจโหดเหี้ยม เอาเด็กแรกเกิดมาปล่อยทิ้งไว้ที่นี่ ตรงนี้เป็นทางผ่านของช้างเสียด้วย หากช้างเดินผ่านมา คงจะเหยียบ ถ้าอย่างนั้นเด็กคนนี้ก็ไม่รอดแน่ เฮ้ย ข้าคงต้องเก็บเด็กคนนี้ไปก่อนแล้วกัน เวทนาเสียจริง เจ้าหนูน้อยเอ้ย
ชายแก่จึงตัดสินใจนำเด็กน้อยไปเลี้ยงด้วยความสงสาร และกลัวว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับเด็กน้อยด้วย โดยชายแก่คนนี้เป็นชายที่มีวิชาอาคม ยามใดที่เมื่อเด็กน้อยผู้นี้โตขึ้น เขาจะสอนวิชาอาคมให้กับเจ้าหนูน้อยด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บุตรของตนก็ตาม กลับมาทางบ้านของท่านเศรษฐีท่ามกลางความวุ่นวายที่นางจำปีนั้นตื่นขึ้นมาแล้ว ไม่พบกับลูกน้อยของตน จึงทำให้เธอโวยวาย และนั่งร้องไห้ว่าลูกของตนหายไปไหน เป็นอะไรไปหรือเพคะแม่หญิง เหตุใดจึงร้องไห้คร่ำครวญ เสียงดังลั่นไปถึงสามบ้านแปดบ้าน ลูกชายของข้า ลูกของข้าหายไปไหนก่อนหน้านี้ลูกชายข้าก็อยู่ข้างๆกายอยู่เลย พอเช้าลืมตาขึ้นมา ก็ไม่พบลูกชายข้าแล้ว ลูกของแม่หญิงหรือเจ้าคะ เออ คือว่า พอดีลูกของแม่หญิงนั้นได้สิ้นชีพไปแล้ว บ่าวจึงนำลูกของแม่หญิงไปฝังไว้ในป่าน่ะเจ้าค่ะ เมื่อจำปีได้ยินบ่าวพูดเช่นนั้น ก็ทำให้เธอใจสลาย เพราะก่อนหน้านี้ลูกชายของเธอยังดูแข็งแรงและสมบูรณ์ดี แล้วเหตุใดไม่บอกข้าก่อน ถึงเอาลูกข้าไปโดยที่ไม่บอกข้าเช่นนี้ บ่าวเกรงว่าแม่หญิงจะเสียใจน่ะเจ้าค่ะ ใจของนางจำปีนั้นแทบหยุดเต้น ทุกอย่างแตกสลายลง และไม่มีทางเลือก ไม่สามารถตามหาลูกของเธอได้ แต่ในใจของจำปีคิดว่าลูกน้อยของตนนั้นยังไม่สิ้นชีพเป็นแน่ แต่บัดนี้ถึงจะต่อให้ตามหาอย่างไรก็ไม่มีผู้ใดพบเห็น นางก็ได้แต่ตรอมใจ จนวันเวลาผ่านไปหลายปี บุตรสาวของนางลำดวนนั้นก็เติบโตขึ้น และชายเศรษฐีนั้นก็ได้คิดว่าลูกของนางจำปีได้เสียชีวิตไปแล้วจริงๆ และในที่สุดแล้ว เขาก็ต้องแบ่งสมบัติให้แก่ลูกสาวนางลำดวน และนางจำปีนั้นก็แทบจะไม่ได้สมบัติอะไรเลย แต่ในใจของนางจำปี ก็คิดว่าต้องตามหาลูกของตนให้พบ เพราะเธอเชื่อมั่นมาตลอดว่าลูกชายตนนั้นยังไม่เสียชีวิต และนางนั้นก็มั่นใจอีกว่าต้องมีใครพยายามกลั่นแกล้งแน่ๆ เธอจึงตัดสินใจจะประกาศตามหาลูกชายของเธอ โดยเธอนั้นประกาศไป หากชายผู้มีอายุไล่เลี่ยกันกับบุตรชายของตน แล้วมีปานสีแดงอยู่ใต้คาง คนคนนั้นต้องคือลูกชายเธอ เพราะก่อนหน้านี้ลูกชายของเธอที่เกิดมา จำปีจำได้ว่าคางของบุตรชายนั้นมีปานแดง คงไม่ยากที่จะตามหาลูกได้ คิดดีแล้วหรือที่จะประกาศตามหาลูก หากเป็นคนตัวปลอมขึ้นมา แล้วไม่ใช่ลูกเจ้าจริงๆ เจ้าจะทำอย่างไร คุณพี่เชื่อน้องสิจ๊ะ สัญชาตญาณของความเป็นแม่ของน้อง ต้องรู้อยู่แล้วว่าใครคือลูกแท้ๆ และน้องที่ตามหาบุตรชายนั้น ไม่ได้เป็นเพราะหวังจะได้ทรัพย์สมบัติใดๆของคุณพี่เลย เพียงแค่น้องต้องการจะพบปะหน้าลูกสักครั้ง ลูกก็หายไปโดยที่น้องไม่ได้รู้ตัว แล้วจะให้น้องเชื่อได้อย่างไร ว่าลูกของน้องได้สิ้นใจตายไปแล้ว เมื่อชายเศรษฐีได้ยินภรรยาเขาพูดเช่นนั้น ก็ทำให้เขานั้นได้แต่ปล่อยและตามใจภรรยาของตน โดยส่วนตัวแล้วก็คิดว่าบุตรของนางจำปีได้เสียชีวิตไปแล้วจริงๆ หากประกาศตามหาก็คงจะไม่พบ จนระยะเวลาผ่านไปไม่นาน ก็ได้มีชายหนุ่มจากต่างเมือง เดินเข้ามาพิสูจน์ให้จำปีรู้ ว่าใครกันแน่ที่เป็นบุตรชายของเธอ เพราะด้วยความที่เธอนั้นเป็นเศรษฐี ใครๆจึงอยากเป็นบุตรของตน เพราะผู้คนที่เข้ามาก็อยากจะมีชีวิตที่ดี บางคนถึงขั้นปลอมตัว และบางคนก็ปลอมที่ปานอยู่ใต้คางไว้ แต่ก็ถูกจำปีจับได้ทุกคน และในที่สุดเธอก็ยังคงตามหาบุตรชายไม่พบ นี่ เธอยังไม่คิดที่จะเลิกตามหาลูกชายอีกหรือ นี่ก็ผ่านไปนานหลายปีแล้วนะจำปี ต่อให้ตามหายังไงก็คงไม่พบหรอกนะ ยอมแพ้เสียเถิด สมบัติจะได้เป็นของข้าแล้วล่ะ เพราะเอ็งอยากได้สมบัติละสิท่า ถึงอยากจะพยายามตามหาบุตรชายของเอ็งเช่นนี้ แม้ว่าจะพลิกแผ่นดินหาแค่ไหน ก็คงจะไม่พบหรอกนะ <laughs> จำปีเมื่อได้ยินในสิ่งที่ลำดวนพูดเช่นนั้น ก็ทำให้เธอรู้สึกโกรธและโมโหในใจ ทำได้แค่เก็บอาการ เพราะเธอนั้นรู้ว่า คนที่ทำเรื่องนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล นั่นก็คงจะเป็นลำดวนเป็นแน่ แต่วันเวลาผ่านไปนานเท่าใด พวกเธอนั้นที่ผ่านมาถึงจะไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่พอตอนนี้มามีเรื่องสมบัติ ลำดวนก็มีอาการเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทำให้เธอทั้งสองแตกแยกและไม่พูดคุยกันดีเหมือนเมื่อก่อน และอีกฝั่งทางบ้านของชายชราที่รับลูกน้อยของจำปีไว้เลี้ยงดู บัดนี้ลูกน้อยของจำปีได้เติบใหญ่เป็นหนุ่ม ชายชราได้รับข่าวคราวที่นางจำปีนั้นประกาศตามหาบุตรชาย และเขาก็ได้เห็นว่าเด็กน้อยที่ตนเก็บมาเลี้ยงมีปานสีแดงที่ตรงคางกับจำปีประกาศหา ชายชราจึงตัดสินใจที่จะบอกกับลูกชายที่ตนรับเลี้ยงไว้ เพราะอยากจะรู้ความจริงว่าจำปีนั้นใช่แม่ของเด็กคนนี้หรือไม่ และเด็กคนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครมาก่อน เพราะตั้งแต่โตมาเจ้าหนูน้อยก็คิดว่าชายชราผู้นี้เป็นพ่อแท้ๆของตนไปเสียแล้ว
ไอ้ลูกพ่อเอ้ยมานี่สิ พ่อมีความจริงบางอย่างอยากจะบอกให้เจ้ารับรู้
มีอะไรหรือครับพ่อ ผมกำลังจะฝึกวิชาที่พ่อสอน ผมใกล้จะเก่งเหมือนท่านพ่อแล้วนะ
อันที่จริงแล้วเองไม่ใช่ลูกพ่อหรอกนะ
เด็กชายที่ได้ยินเช่นนั้นก็เงียบไปอยู่ครู่หนึ่ง เพราะกำลังสับสนกับสิ่งที่ผู้เป็นพ่อตนได้พูดออกมา หมายความว่ายังไงหรือครับ แล้วถ้าหากผมไม่ใช่ลูกพ่อ ผมเป็นลูกใครกันหรือ
ก็วันนั้นมีคนเอาเด็กคนหนึ่งมาทิ้งไว้ ที่ทางช้างผ่าน แล้วพ่อก็เห็นว่ามันมีอันตราย พ่อเลยเก็บเองมาเลี้ยง ตอนแรกพ่อคิดว่า พ่อจะเลี้ยงไว้จนกว่าจะมีพ่อแม่แท้ๆของเองมาตามหา แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีข่าวคราวใดๆ จนกระทั่งวันนี้พ่อได้ยินข่าวมาจากต่างเมือง พ่อคิดว่า พ่อรู้สึกว่านางผู้นี้ที่ประกาศหาลูก น่าจะเป็นแม่แท้ๆของเจ้านะ
แค่ปานไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้หรอกครับพ่อ พ่อว่าผมจะเป็นลูกของหญิงคนนั้นจริงๆหรือ
พ่อมีวิธี วิธีที่จะพิสูจน์อีกอย่างของเองก็คือ หากหญิงผู้นั้น แตะต้องตัวเอง แล้วร้อนรุ่ม เองไม่ใช่ลูกแท้ๆของนาง แต่ถ้าหากหญิงผู้นั้น แตะต้องตัวเองแล้วรู้สึกเย็น เท่ากับว่าเองเป็นบุตรชายแท้ๆของนาง ลองไปพิสูจน์ดูไม่เสียหายหรอกนะ หากไม่ใช่ พ่อก็จะเลี้ยงดูแลเองอย่างนี้ เพราะเองก็เหมือนลูกพ่อไปแล้ว
สิ้นสุดคำพูดของชายชรา เขาก็ได้พาเด็กน้อย เดินไปที่ต่างเมืองเพื่อไปยังบ้านเศรษฐีทันที แม้ว่าเด็กชายจะยังรู้สึกสับสน แต่อย่างน้อยก็ลองพิสูจน์ หากไม่ใช่เขาก็กลับมาอยู่กับชายแก่ดังเดิม และแล้ววันเวลาผ่านไป ทำให้จำปีนั้นรู้สึกมีอาการท้อใจที่จะตามหาลูกของตนแล้ว บางทีอาจจะเป็นดังเขาพูดไว้ ว่าลูกของเธอเสียชีวิตไปแล้ว เธอจึงตัดสินใจ หยุดประกาศตามหาลูกชายในที่สุด แต่แล้วชายแก่ก็ได้นำเด็กชายมาที่หน้าบ้านเศรษฐี และได้ขอให้พวกเขานั้นพาเด็กคนนี้ไปพิสูจน์ จนในที่สุดบ้านเศรษฐีก็ยอมรับเขาเข้าไป และเมื่อเจ้าเด็กชายคนนี้เดินเข้าไปพบปะหน้านางจำปีครั้งแรก ตัวเธอนั้นก็รู้สึกเลยว่า นี่เป็นบุตรชายตนแน่ๆ จำปีจึงขอพิสูจน์ และได้เห็นว่าใต้คางของลูกชายเธอนั้น มีปานสีแดงจริงๆ และเป็นสัญลักษณ์ลักษณะที่จำปีจำได้ เจ้ามีลักษณะเหมือนลูกแท้ๆของข้า ต้องใช่ เจ้าต้องใช่ลูกข้าแน่ๆ
ข้าไม่แน่ใจหรอกว่าเด็กคนนี้เป็นลูกท่านจริงๆหรือไม่ แต่ข้าอยากจะนำเด็กคนนี้มาคืนให้กับพ่อแม่แท้ๆจริง มีวิธีพิสูจน์ เด็กคนนี้มีวิชาอาคม ท่านลองแตะตัวเด็กคนนี้ดูเถิด หากเด็กคนนี้มีอาการตัวร้อนรุ่ม ก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของท่าน
จำปีเมื่อได้ยินคำพูดของชายชรา แล้วเธอก็ไม่รีรอช้าที่จะพิสูจน์ จึงนำมือทั้งสองข้าง แตะไปที่เด็กชาย และรู้สึกว่าเด็กชายนั้นไม่มีอาการร้อนรุ่มแต่อย่างใด แถมยังมีตัวที่เย็น นั่นจึงหมายถึงว่า เขานั้นคือบุตรชายแท้ๆของจำปีจริงๆ เมื่อเป็นเช่นนั้น ทั้งสองแม่ลูกก็โอบกอดกันด้วยความคิดถึง หลังจากที่พลัดกันมานานหลายปี จนในที่สุด พวกเขาก็ได้กลับมาพบเจอกันเสียที และเมื่อชายชราเห็นเช่นนั้นจึงทำให้เขารู้สึกตื้นตันใจ ที่ในที่สุด เด็กชายที่ตนเลี้ยงดูมาได้กลับมาสู่อ้อมกอดผู้เป็นแม่ที่แท้จริง ข้าต้องขอบคุณท่านมากๆนะ ที่ช่วยเลี้ยงลูกข้ามาจนเติบใหญ่ ข้าจะตอบแทนท่านอย่างไรดี ท่านสนใจจะมาอยู่ที่เรือนของข้ากับบุตรชายข้าหรือไม่
ไม่หรอกแม่หญิง ข้าคงไม่เหมาะที่จะอยู่ที่นี่ ข้าไม่ชอบอยู่แบบนี้ แค่ท่านได้พบหน้ากับลูกชาย ข้าก็ดีใจแล้ว แต่ถ้าไม่ว่าอะไร ขอแค่ให้เจ้าหนูน้อย ไปเยี่ยมเยียนข้าบ้างนะ เพราะข้าก็คิดถึงมิใช่น้อยเลย
ได้ เป็นอย่างนั้นแน่นอน ข้าจะพาลูกข้าไปเยี่ยมท่านบ่อยๆ ไม่ปล่อยให้ท่านเหงาเป็นอันขาด และสิ้นสุดคำสนทนาของจำปีกับชายชรา ก็ได้กลับไปยังเรือนของตน ส่วนเจ้าเด็กชายนั้นก็ได้อยู่กับแม่ที่แท้จริง ในเวลาต่อมาเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็ได้ไปถึงหูท่านเศรษฐี และทุกอย่างก็เปิดเผยขึ้น ว่าแท้จริงแล้ว ลำดวนเป็นคนสั่งให้บ่าวนำลูกของจำปีไปทิ้ง นายเศรษฐีจึงตัดสินใจ ยึดริบรอนเอาสมบัติคืนไม่ให้ลำดวนแต่อย่างใด อีกทั้งยังลงโทษลำดวนอีกด้วย ที่เธอนั้นกระทำการอันชั่วร้าย พลัดพรากลูกแท้ๆออกจากอกนางจำปี แต่ด้วยจิตใจที่ดีของจำปีนั้น เธอตัดสินใจที่จะไม่เอาความใดๆกับลำดวน เพราะตอนนี้เธอก็ได้พบหน้าลูกแล้ว แม่จำปี ข้าต้องขออภัยท่านด้วย เพราะความที่ข้าคิดสั้นเกินไป อยากจะได้สมบัติ ตอนนี้ข้าสำนึกแล้ว หากเป็นไปได้ ข้าขอโอกาสให้ข้าอีกครั้งนะ แม่จำปี ตอนนี้ข้าไม่ถือโทษโกรธเจ้าดอก เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว หากเจ้าสำนึกผิด ข้าก็ไม่คิดจะเอาความเจ้าดอก แค่ข้าได้ลูกกลับคืนมา ก็ดีใจมากแล้ว เจ้าจงจำไว้เป็นบทเรียนนะ ลำดวน และเด็กชายเมื่อได้เห็นว่าลำดวนกับบุตรสาวของเธอนั้น ไม่ได้สมบัติ เขาจึงสงสารและตัดสินใจที่จะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง เป็นของลำดวนและลูกสาว มันจึงยิ่งทำให้ลำดวนรู้สึกผิดไปอีก แม้ว่าเธอจะทำกับเด็กชายคนนั้น แต่เจ้าหนูน้อยก็ยังคงแบ่งสมบัติให้แก่เธอและลูก จนในที่สุดแล้ว เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงด้วยดี ในเรือนเศรษฐีหลังนี้ก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จำปีและลำดวนก็ต่างคนต่างอยู่ด้วยกัน และอยู่ด้วยความเข้าใจกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันใดๆอีก แล้วนายเศรษฐีนั้นก็ให้อภัยลำดวนตามที่คำขอของบุตรชายและจำปี ที่จริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นแบบนี้มันเป็นเพราะข้าเอง ถ้าข้าไม่ยกเอาสมบัติมาเป็นกฎเกณฑ์ตั้งแต่แรก ข้าคงไม่ทำให้เรื่องมันวุ่นวายและบานปลายอย่างนี้ ข้าเองก็มีส่วนผิดเช่นกัน ตั้งแต่บัดนั้นก็ไม่มีเรื่องราวเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นที่นี่อีกเลย ส่วนบุตรชายของจำปีและตัวเธอ ก็หมั่นไปเที่ยวหาชายชราที่เลี้ยงดูลูกน้อยของจำปีมาตั้งแต่แบบเบาะ เพราะหากไม่ได้ชายชราในวันนั้น ก็คงไม่มีลูกชายของจำปีในวันนี้อย่างแน่นอน จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน ได้มีแรงใจทำนิทาน เรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ